สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ สวนหนองไก่อีกแล้วนะครับ ซึ่งเคยมาเที่นึงแล้วครับ พิกัดก็อยู่ที่ บ้านโคกนางามตำบลสำราญอำเภอเมืองขอนแก่นครับ เห็นน้องไก่บอกว่ามีผลไม้ เริ่มสุกยังไงมาเบิ่งครับ มาซอยกันเก็บโดยเฉพาะลำไยนะครับ ครับ มะเมาก็มีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ก็คือหมักเมาครับ เริ่มเริ่มแดงเริ่มเริ่มแล้ว ก็มีสุกบางอย่างบางส่วนนะครับ ป้าพอลล่าก็มาครับนี่นี่ป้าพอลล่า
มาดีค่ะ
อ่ามา
มักเมายังอันนี้
มันมาเก็บบักเมา
โอ้ยังไม่สุก
มันยังบ่สุก
อีกอาทิตย์หน้าเนาะ
ที่นาในสุกนี่
น่าจะได้เนาะ
ยังแดงสม้
โอ ทำไมใบมันไม่หนาเหมือนของพันธุ์คุณแก้ว
บักเมานี่สิมีสามสีนะครับคันมันออกใหม่ๆสีเขียว นี่คันเฮิมก็สิเริ่มสีแดงสีส้มๆแดงๆนี่ คันสุกนี่ก็สีสีดำ ดำก็นี่ครับอันนี้ยังบ่ทันได้สุก นี่คันสุกสิเป็นเนื้อขึ้นหน่อยนี่ครับเนี่ย สีดำ ผลไม้สามสี
โอ้สวยๆเนี่ย
อืม อันปีออกสีแดงสูง
โอ้ยังไม่สุกเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่นะพ่อ
อันที่นานาสิสุก หมกเมาสวนน้องไก่ ไปไปเบิ่งลำไยบัด ลำไยเห็นว่าสุกหลายแล้ว เอาไปกินเป็นวิตามินซีก็ได้เนี่ย อืม กันสุกนี่ที่ดำเต็มต้นเลยนะครับเนี่ย อันนี้เขาก็เฮิม มักเมา วิตามินซีสูง อืม เปรี้ยวๆหวานๆนี่หน่อยนี่คือ อืม
มังเมาเนี่ยก็แปลกเนาะช่อเดียวกันทำไมสุกไม่เท่ากัน
ใกล้สิสุก
เป็นผลไม้ที่แปลก
คือบักเมาครับ
ออกพร้อมกันแต่ไม่สุกพร้อม
ไปไปเบิ่งแนวอื่น เป็นได้ได บักเขียบเด้ไปเบิ่งหรือบ่
นี่ไหนนี่ไงได้แค่นี้
หืม
ได้แค่นี้
เบิดเท่านี้บ่บักเขียบ อืมบักเขียบก็ยังพอพอเริ่มๆหน่อยให้พุ่นเด้
ได้แค่นี้
ให้พุ่นนะ
เออยังไม่รู้
เออไปเบิ่งไปเบิ่ง
อันนี้วางไม่ได้กับข้าวค่ะมาฝากเขานะมดจะขึ้น
อืมซื้อไป นี่พาไปเบิ่งบักเขียบคามันเหลือครับ ส้มโอเพิ่นก็มีตัวนี่ อืม ส้มโอ ยังบ่สุกส้มโอก็ยังบ่แก่ครับ นี่คือส้มโอ อือเป็นหน่วยตัวนี้ ส้มโอ อืม ต้นไหนพันธุ์หยังเนาะส้มโอพันธุ์หยังนั่นน่ะ ยังบ่ยังบ่แก่ยังบ่ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เขียบซะก่อนคามีอีก โอ้ ชาวสวนนี่ปลูกหยังก็ได้กินครับ สวนอันนี้เป็นหมากขามป้อมครับ โอ้บักขามป้อมมีอยู่ครับมีหมากอยู่มีหมากอยู่ ว่าแต่สูงพอสิยังไงได้สิได้กินเนาะเนี่ย หมากขามป้อม มีหมากอยู่ครับ แต่มันอยู่สูงพอด บ่มีไม้ตอย มะขามป้อม มันบ่หล่นลงมานี่เด้หล่นลงมาอยู่นี่ นี่ หล่น
อ๋อไหนต้นมะขามป้อม
นี่
โอ้มันยังจะกินได้สูง
มันสูงมันสูง
สูงสูง
เฟื่องก็มี นี่คือมะขามป้อม ในที่มันหล่นมากครับแต่อยู่ทั้งต้นเต็มเลย
นี่ไงมะม่วงนะพ่อ
อืม
มะม่วงสามฤดู
อันนี้มะเฟืองก็แล้วออกดอกครับ มะเฟืองหวาน
ไม่ได้ใส่อ่ะ
ป๊าดดอกดกเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันเป็นหมากเดี๋ยวสิมาทายไหม ผู้ชมเบิ่ง มะเฟืองหวานครับนี่ ส่วนทางนี้หมักม่วงครับนี่ อันนี้น่าสิสามฤดู มะม่วงสามฤดูหรือ ออกตลอดปีเลยเนี่ย อืม อันนี้กระท้อนหรือหมักต้อง ท้อนหรือหมักต้อง เบิดเบิดยามแล้วครับเนี่ยเบิดยามแล้ว เบิดยามแล้ว มาเขียบกันเลย
ไม่ได้ลูกเดียว
ฮะ
มีลูกนะ
ไม่ได้เตะ มาเขียบ นี่เด้หน่อยหนึงโอ้ย หลงเหลือนี่
ใน
ก็พอได้มั้งนี่อันนี้อ่ะ ฮะ เล็บเหมา เขียบน้อยนา เขียบ เบิดแล้วครับเบิดย่ำ เล็บเอาสุดหลอดสุดท้ายโอ้ตัวนี้ยังพี่นี่นี่มันตัวนี้ ป้านี่ แตกเลยนี่สุกแล้วนี่
ลูกแรกนะ
ก็แตกนี่
ลูกชักต้น
ขัดต้นเลยนี่เอาไหม
มีหนอนมีมีอะไรไหม
เอาไหมไม่มีมีมีดึงเอา
มีมีมดไหม
สุกขัดต้นเลย พี่พี่พี่มาทางพี่น้ำ นี่นี่นี่สองหน่วย โอ้ยก็สิสุกขัดต้นกันต้นเนี่ย โอ้ยสุกบ่ล่ะ
โอ้ยขี้ไส้เดือนเต็มเลย
เอาเอา อันนี้ยังไม่แก่ลูกหนึ่งได้ลูกเดียว ได้หลอดสายตาอยู่ตัวนี้ หาเพิ่งดีๆอาจจะมีอีกก็ได้
รักมาก ไม่ได้ใส่บูทมาเอาบูทมาทำไมเอาไม่ใส่
มันอยู่หลังรถหรือเปล่า มีปะ
ต้องลงไปส่องข้างล่าง
หมดแล้วมั้ย หมดละ โอ้ยหมดหมดหมด ไป เดี๋ยวสิพาผู้ชมไปเบิ่งลำไยครับ ลำไยกำลังสุก เต็มต้นเลย มีอยู่สองต้นใหญ่ๆพุ่นต้นพูนกับต้นนี้ เต็มต้นเลย นี่เอาเอาบันไดมาพร้อม โอ้ลำไยครับ กำลังสุกเลย มามามาเก็บลำไย ป้าพละ เต็มเลยเนี่ย พูดนะเต็มต้นเลย ป้าดกดกดก ผู้ชมเบิ่งครับ ลำไย จักพันอย่างดอกนี่โอ้จนแตก สุกเลย สุกอีหลี หวานขนาดแล้วบ่เนี่ยอืม หวาน หวานแห้ง กินไรมาเลยครับ ร่อนใน ลำไย เต็มต้นเลย
นะ
โบราณงาม นี่เจ้าของสวนเพิ่นน้องไก่เนี่ย
ของไก่นั่นล่ะมาเฮ็ดแตะสวนนี่ล่ะ
<laughs> เอา
<laughs> เฮาเฮ็ดจั่งใดนี่
เอา
ลองเบิ่งกันนะโอ้ เดี๋ยวเด้อ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้วนี่
นี่เนี่ยต้องเอาข้างล่างเอาข้างล่างเอาเอาข้างล่างใส่
โอ้เอาข้างล่างเอาข้างล่าง อันนั้นเลื่อยเนาะ
อืม
อันนี้สองทาง
เอาตัวสูงพี่ตัวนี้ต่ำเดี๋ยวสิขึ้นเอา เอาต้องสูงพุ่น
ไป
พี่
เอาทดสอบก่อน
เอาทดสอบกันบ่
สูงพอบ่อ๋อ
อ่า
เอาเข้าจั่งใดพี่คม
ตัวนี้เขาแดงๆดำๆเนี่ยข้างล่างตัวล่างนี่
โอ้ เอาได้แล้ว
อ่าอ่า
นี่เห็นบ่
แมนแมนยังบ่ถือ ถือระบบนะ
จัก
บ่ถือ บ่ถือ
<laughs> โอ้ยตาบดี
บ่ถือยังงะให้ให้มันงับเข้ามองอัน
ดี เอา
งามน้อยงามน้อยงามน้อยนี่
โอเคโอเค
เออ
งามหน่อยนี่เห็นบ่
เอาเอาตัวแดงเกี่ยวลงมา
แดงเจียว
เด้อ ยังบ่ถือยังบ่ถือ
ตาบ่ดีเลยอะ
เออถือระบาดเนี่ยดึง นั่นละ
เออ เวิร์กเวิร์ก
เขย่าเขย่า เขย่า มาใส่มาสีฮักอันลำไยให้ อืม
อยากกินข้าวละ
มันปวดเองข้อเดียวเดี๋ยวเสียอันนี้ให้
พักผ่อนก่อน
เอาเอานี่ไปกินให้แน่มดมันจะคืน
นี่ไปไปที่นั่นกิน อ้าว
เอานี่เอาเนี่ยมาใส่
ไอ้ต้นบอกนาว
อู้ยทางล่างนั่น
คือมีบอกเขียว
เอาเทียบเลยค่ะเอาซุกแล้ว
เทียบมันเหลือ ฮะเอาถังเข้าไปใส่ถังหน่อย
นี่วอดไหว้หมดละ
สุกปุ๋ยเอา
ถุงปุ๋ยอยู่พุ่นได้ยาย
นี่เดี๋ยวมายายแนะนำให้เอาถุงปุ๋ยมา
เดี๋ยวเอามาอยู่
ที่แรกจะเอาถุง
ที่บอกลองยายมาเรียนน้ำเนี่ย
ฉันใส่เออบริสุทธิ์เรามา
อืมดกว่ะ เอา ถิ่มลงเลยได้ปะ หวานแห้ง
วานอยู่
หวานหวาน ไปเป็นเบาหวานกินไรไปเลยเด้อลำไยนี่
ช่วงนี้มัน
ต้นใหญ่อ่ะนี่นั่นหน่อย นั่นมันสู่ต้นนั้นเว้ยต้นบ่เป็นหมากมันหมากนี่ยังไง นี่มันบ่สุดนี่ ก็ยางเกี่ยวอย่างเงี้ย
ไม่
เอา นี่ต้นนี้แห้งหลายต้นนี่
อีหยัง
มังนะ
อีหยัง
ของน้า
มังนะนี่ต้นหลายอีหลี
พี่ ในอันนี้เออ
หญ้าท่วมมือซื้อ
ป้ามันอยู่ข้างล่างบ่ได้ดึงข้างล่างขึ้นมาขี้ดม โอ้ยยังมาได้เก็บเบิ่งได้น่ะ
โอ้สอนลำไยครับสอนลำไย โอ้ อืม ยังไง เอานี่ นี่
น่าน่า
ไปเอาไปข้าง
โอ้ลำไยตัดลงจากต้นใหม่ๆครับ
ไป เอาไปพูนเอาไป
บ่ถิ่มนี่บ่
บอกคนไปจะไปเผากับกอง
เอาเขาติ
เผาโหลดมันเป็นจริง
อืมจะหน่วยงามๆ
แห้งให้ใบมันลงก่อน
ของสวนซิมได้ยัง
โอ้กินจนปากโป้งแล้วค่ะ
ปากโพงแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะถุงแล้ว
ถุงกว่า
ได้สองถุงแล้วงานนั่นก็เหลืออีก
นี่สองสอบเปล่ามานี่เอาสอง
นี่อันนี้ง่ายบางง่ายนี่ ตัดลงมา
โอ้อันนี้ค่าขนาดเองนะ
อันป้าพอลล่าบ่มาเก็บนี่ก็สิ ปล่อยมันทิ้งไป
กสิอยู่นี่ละติ
โอ้ย
ล้นไป
เสียดายของ
ดีแล้วที่ป้าพอลล่า
รากเป็นคน
มันดก
บ่มาเก
เสียดาย
มันดก็
บ
ของ
ติเป็นจังไดบัดนี้
แล้วก็เอาไปทำเป็นพูดเป็นแบ่งเป็นถุงไปแจกทำทานตัวนี้
แจกแจกติ ท่าน โอ้ยท่านท่าน
ทานล่ะคนในหมู่บ้านหลายบ้านคนที่ทำงานบ้านหลวง
คันแม่นว่าไปวัดพระก็สิปากพ้องพุ่นแล้วมัน
จ้า
มันหวานหลาย
คือเอาไปวัดบ่ ไปอยู่บ่วัด
บ่เอาไปดอก
เอามาเบิ่งลำไยบัดนี้เจ้าของสวนเพิ่น
คุยกันไปเรื่อยๆแต่สีเล่นเกมเกมงานกัน
ตัดลำไย โอ้สุดยอดสุดยอด แนวตัด
บาทคือได้ง่ายหมองมากินกระจก
อันปลูกหลายๆนี่เก็บบ่ทันได้เนาะ <laughs> แค่ต้นสองต้นยัง หลายแล้ว
มักเมาพันคนละอย่างกับคุณแก้วนะเขาใบมันคนละอย่าง
เอา เก็บเก็บเก็บ
มักส้มโอบ่ได้เบิ่ง
บางโยยังบ่สุกยังบ่อันนี้ยังบ่แก่
ยังบ่สุกว่าซั่น
พูดไปเก็บเอาทั้งพูนทั้งเพิ่นตัดลงมา พูด ไปเก็บ ออกมาหมดเดี๋ยวนั้นหมดเอามาข้างนอก
ขนาดเป็น
หมดแล้วนี่ ลำไย หวานตะนาย
ลำไยไหทองคำ
หวานขนาด
ลำไยไหทองคำ
หวานแห้ง บ่ได้เป็นเบาหวานกินหลายบ่ได้เด้อครับในหน่วยสองหน่วย
ไม่หน่อยเถอะมือสองมือมือ
อืมหน่วยใหญ่ๆนี่ อืมเนื้อกันหลายอยู่ เอาซิมให้แหน่ ซิมบ่ได้เพราะว่า ร้อนใน กินบ่ได้ กินได้หน่วยเดียวเท่านั้นเลยพอได้ซิม กินปุ๊บมื้อเช้านี่แผลร้อนในเต็มปากเลย
เจ้าเนี่ยคือ เต้นจะดีค่ะ
หมัก ฝรั่งนะครับหรือหมักซีดา ฝรั่ง
นี่บ่นี่
ฮะ
ยังยัง
ป้า เพชรปากช่องแม่นบ่ อ๋อ อ่อนเบิดแต่อาทิตย์แล้ว
บ่บ่มี
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ อืม ต้องเล่มเบิ่งดีๆ เพราะว่ามัน งามปก ต้นนี้ก็สิบ่ยังอยู่บ่ซะ
รถหลาย
เออยังยังยังต้นนี้ไล่อุ้ยตั้งหลายอยู่ ยังหลายอยู่เด้นี่ เฮ้ มีทั้งอ่อนทั้งแก่ป่ะในแก่ก็มีพี่
อีกเรื่องเตรียมดิน
ป้า เพชรปากช่องครับนี่ นี่นี่รุ่นนี่ น้อยหน่าเพชรปากช่อง อืม ยังอยู่ยังอยู่ เป็นหน่วยงามๆ นี่ก็คือหมักเขียบหรือน้อยนาเพชรปากช่องที่เก็บมาเมื่อกี้นี่ครับโอ้ยลูกงามๆทั้งนั้นเลย
หนอน ก็เลยว่าโอ๊ยพอไปขายอีกรอบเสีย
งามงาม
อยู่ที่
ครับ
แล้วมันสิเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่รู้ว่า
น้อยนา พันเพชรปากช่อง แซ่บครับมะเขียบหนัง
เออ
สวนเพิ่นปลูกทุกอย่างเลยครับ แต่สะออนอันนี้ก็มะขามหวาน มะขามหวานกำลังเป็นหมากน้อยๆครับ อันนี้ก็ไผ่ครับไผ่เลี้ยง นี่ได้กินหน่อไม้ ทุกอาทิตย์เลยเพิ่นเก็บไปให้แกงนี่นี่ให้ป้าพอลล่าแกง ไก่เพิ่นเก็บไป เมื่อวานก็เอาไปอยู่ หน่อไม้ พูดนะ โอ้ย พอแกงแล้ว ปลูกบ่หลายครับ หาหกกอก็พร้อมสิแกงแล้วนี่เหลือเฟือแล้ว ไผ่ไผ่เลี้ยง มาฟังนี่ก็จะเป็น มะขามเทศครับนี่ อันนี้ยังบ่ออกดอกยังบ่เห็นดอก มะขามเทศ โอ้เป็นตอนกิ่งไว้พร้อมตัวนะ มะขามเทศ สองสามมีอยู่สี่ต้น มะขามเทศข้างนี้เป็นยางหน้าครับ ยางหน้าประมาณ หกเจ็ดปีขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ได้ปะประมาณเจ็ดเจ็ดแปดปี โอ้ใหญ่แล้วครับยางหน้า ยางหน้าเนี่ยปลูกหลายๆนี่ เอาเสื้อเห็ดละงมเมื่อวานเลยครับ แต่ผมยางหน้านี่ได้กินแน่นอน ยางหน้า ยางหน้า ส่วนทางปุ่นเป็นสักทองครับ โอ้สักทองเนี่ยสี่หลายปีอยู่ แปดเก้าปีสิบปีผมบอก อันนี้ก็ยางหน้า อันนี้ยางหน้าเขาก็ได้ฝนที่สองประมาณฝนเดียวเนี่ย ปลูกฝนฝนที่แล้วนี่นี่ผ่านไปปีหนึ่ง โอ้ใหญ่เร็วอยู่เลยครับยางหน้า นี่เขาฝนที่สองครับ ยางหน้าแถวนี้ก็ยางหน้าทั้งเบิดครับเนี่ย เพิ่นปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงไว้ก่อนช่วงยางหน้ายังบ่ใหญ่ โอ้เขาท่าเขาท่า อันกล้วยหอมที่ปลูกนี่ ปลูกช่วงยางหน้ายังบ่ใหญ่เป็นพี่เลี้ยงไว้ครับเพราะว่ากล้วยมันสิ เฮ็ดให้มันชุ่มชื้นนะแถวแถวแถวดินเนี่ยครับ ยางหน้าเฮาก็สิโอเคมี ความชุ่มชื้น เนาะ ทุกต้นเลย นะครับ ช่วงยางหน้าเฮายังบ่ใหญ่ อนาคต พอยางหน้าใหญ่ล่ะโอ้ยแถวนี้ เป็นป่าเห็ดล่ะครับ ป่าเห็ดแน่นอนแถวนี้ ต้นน้องไก่นี่โอเคเลยคุณน่ะ ป๊าด อันที่เห็นนี่มียางหน้าทั้งหมดเลยครับ เพิ่นปลูกฝนที่แล้ว ตอนนี้ฝนที่สอง น่าสิรอดละรอดแล้วเพราะรอดไปฝนหนึ่งละ อย่างหน้าปีเดียวอย่างปีที่สองมันก็ใหญ่เลยนะครับเนี่ย โอ้ เอาท่าเขาท่า มันใหญ่ปุ๊บนี่โอ้แถวนี้มันสิลมลื่นเลย เห็ดละโงกเกิดแน่ๆเอาเสื้อเห็ดมาใส่ มันก็สิยากในปีแรกปีสองนี่ละนี่ นี่ระบบน้ำเพิ่น เป็นสาย ยางมา เป็นน้ำหยด นะครับ สายสายใหญ่มากหลังมาต่อสายหน่อยมาแยกมานี่ครับ มันหยด สปริงเกอร์นี่น้อยออก ปล่อยหน้าฝนก็บ่ต้องหรอกครับอันนี้เพื่อเพื่อหน้าแล้งที่พูดนี่ เป็นหน้าแล้ง นี่กล้วยก็เสริมไว้ เพื่อให้มันมีความชื้น ในดินนะครับอ่าปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงว่าง่ายๆ ในขณะยังหน้ายังบ่ใหญ่เขาก็ได้กินกล้วย อ่าได้ขายหนอพร้อมแล้วครับนี่ นี่ ลองดูนี่ต้นหนึ่งออกมาสามสี่หนอนี่โอ้กล้วยหอมทองครับเนี่ย ตะสอน นี่หอมทอง กำลังเป็นหมากเห็นไหมครับเนี่ยกล้วยนี่อายุปีเดียวเอง ได้กินหมากแล้ว นะครับได้ขายหนอพร้อมแล้วนี่นี่ นะหอมทอง เป็นหมากแล้วโอ้ ปลูกเป็นพี่เลี้ยงยางนาด้วยครับเนี่ยบ่แม่นตั้งใจปลูกเป็นกล้วยนะครับช่วงยางนายังบ่ใหญ่ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงได้กินหมากก่อนเลยเนี่ย พี่ถ้าพี่แห้งไง นี่ หอมทองปัง อืม เนี่ยอันนี้คือปลูกเป็นพี่เลี้ยงยางนาคือต้นนี้เออ อันนี้เขาก็ได้เขาก็ลงเนี่ย แต่กล้วยใหญ่ละ อืม พี่เลี้ยงยางนา ปลูกแล้วก็แตกหนอได้ขายหนอพร้อมขายหมากกินหมากพร้อม ประโยชน์หลายครับ คือเกษตรผสมผสาน ที่สวนของน้องไก่ นะครับมีหลากหลายมักพริกเพิ่นเนี่ยโอ้ยพุ่นน่ะ อืมใส่พริกอ่อนเนี่ยใส่แกงหน่อไม้คักเลยนะครับเนี่ย คักคักคัก พริก เขือ เขือมัน มันก็ออกดอกรุ่นสองมารุ่นแรก เหี่ยวแล้วเป็นหมากเหี่ยวไปแล้ว หมักฮุ้งก็มีบัดนี้ ว้ามันเป็นแนวตัวนี่ นี่อุ้ยดกเนี่ยตัวน้อยๆดูนะ มึงดอกเอาแล้ว นี่ต้นนี้ก็คือกัน หน่วยอยู่รากดินอยู่ครับเนี่ย เห็นไหม มะละกอหรือหมากฮุ้งพุ่นนะต้นน้อยๆมันก็ดกแต่ว่า อืม อีกต้นนึง อันนี้แห้งคักนี่พวกตำแล้วนี่ นี่ ตาสะออนตาสะออน สวนเพิ่น นี่คือ ยางหน้าแล้วก็มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงกล้วยหอม ช่วงยางหน้ายังบ่ได้ประโยชน์นะครับกล้วยก็เห็นไหมเขาแตกหนอครับต้นหนึงเขาปลูกนี่แตกหนอมาหาหกหนอเลย หนอเพิ่นก็แยกขายแยกปลูกไปเรื่อย นี่กล้วยก็สิได้กินก่อนยางหน้านี่แหละครับ ว่ายางหน้าสิใหญ่ก็สิได้กินกล้วยหลายรุ่นอยู่กล้วยหอมทอง ปลูกเป็นแถวไปพุ่นครับ ที่เห็นเป็นแถวๆนี่ กล้วยกับยางหน้าเป็นคู่ๆกันเลยนะครับเนี่ยโอ้ โอ้ตาสะอ่อนตาสะอ่อน ส่วนทั้งพี่ก็เป็นบ่อน้ำเพิ่น บ่อน้ำ น้ำสต๊อก ที่เอามาหด ต้นไม้ยามแล้งเนี่ยนะครับเนาะ ปั๊มขึ้นมา ก็เป็นระบบน้ำไป วางท่อไป ท่อไปแล้วก็แยกออกจากท่อใหญ่ก็ เป็นสาย ยางน้อย ไป พอไปถึงแต่ละต้นยางหน้าก็สิมี เนี่ยสปริงเกอร์น้อยๆปล่อยเป็นน้ำหยดที่สปริงเกอร์เนี่ย ไปแต่ว่าหน้าฝนนี่บ่บ่ได้ใส่ครับอันนี้สำหรับหน้าแล้งครับที่พูดเนี่ยระบบน้ำ ใส่สำหรับหน้าแล้งช่วงที่ยางหน้ายังบ่ใหญ่ นะครับ นี่ก็คือสวนน้องไก่นะครับ โอ้ตะสะออนครับปลูกหลากหลาย หลายแนวครับ อืมนี่ ปลูกยางหน้านี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ